สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บางปะกงนะครับ มาตกปลาตกกุ้ง ไม่ใช่ตกปลาตกตกกุ้งดินะครับ อยู่กับไต๋โต้งนี่เลยนะครับ ก็ค่าเรือวันละประมาณพันห้านะ ลงได้ สามสี่คนรวมไต่นะครับ มาจากจานต่อมนะ กำลังเปิดข้าวมาถึงนี่ประมาณจะเก้าโมงแล้วมั้งใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะหมายแรกที่เราจะลงนะครับนี่เลย ให้ดูก่อน
เดี๋ยวเขารู้หมด
เออว่ะไม่เปิดเฮ้ยถ่ายแค่นี้เขาก็รู้แล้วปะโถนี่ดูเสบียงดูก่อนนะไตไตบริการไว้ให้นะครับ โอ้โห ธรรมดาที่ไหนนี่ ตัวแบบ ใหญ่มากอะครับ ดูดิ
อ่ะโชว์หนึ่งตัว
เฮ้ย ลงไปได้เลยเหรอ
อืม
โอ้นี่ สุดยอดนะครับไตความหมานี่นี่ไหนไหนขอให้กล้องดูหน่อยนี่ครับ โอ้โห อุ้ยอุ้ยเรียบร้อยโดนหนีบเขาแล้วเดี๋ยวตัวนี้เราไม่เอานะเพราะว่ามันท้องนะเราจะปล่อยไปนะครับนะ เป็นคนดีแล้วด้วยเป็นไง <laughs> อ่าเดี๋ยวรอติดตามของผมนะครับต่อไป
เราก็เริ่มลงกันไม้แรกนะครับ
ไม้แรก
ลงแล้วก็
เราลงไปแล้วนะครับ
กะว่าเดี๋ยวกุ้งดีก็เลยถือคันรอได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ยกเช็คหน่อยนึง
มาดูกัน เหยื่อเราไปกินแล้ว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับผมนี่พอมาอย่างนี้นะไต่บอกว่าอุ้ย้ชุดนี้อีกแล้วเหรอชุดนี้คือผูกเบ็ดผูกตะกั่วแบบนี้ครับเพราะว่าไต่บอกมันไม่ค่อยเอานะแบบ
อ่าเก่งละ ไอ เบ็ดตรงนี้อีกแล้ว
นี่ไง
เนี่ย
นี้ต้องเป็นแบบว่า
โอ้
ขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้ว
เบ็ดของไต่นะครับไต่เขาก็ทำเบ็ดมาเผื่อนะ
นี่ เบ็ดแต่งนะครับทุกคน
เราสามารถใช้ของไต่ได้นะครับแต่ทางที่ดีเราควรเตรียมไปเองจะดีกว่านะครับถามไต่ก่อนว่าใช้เบอร์ประมาณไหนเนาะนะครับอันนี้ก็ไต่เขาเตรียมไว้ให้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ตกนานนะกุ้งนะครับก็ต้องมานั่งมัดเบ็ดกันใหม่
ขอลองเลย อันหนึ่ง อื
เนาะแล้วจากนั้นก็เริ่มตกครับไต่ก็หมานต่อเนื่องเลยครับผม
มของแรงของแรงครับผมทุกคน ของแรง
ดิ้น
ได้ท้องเรือนะ
ดิ้นดิ้นติดเอง
ใช่ อือหือ นี่ไต่คนเดียวนี่ล่อเข้าไปแล้วสี่ตัวแล้วนะทุกคน
ทำเบ็ดยังไม่เสร็จเลย
ส่วนเราสองคนนี่ก็ยัง
ทำเบ็ดยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จเลย <laughs> ยังมัดเบ็ดไม่เสร็จเลยครับ
พอเรามัดเบ็ดเสร็จแล้วเราก็หย่อนทิ้งไว้นะครับแล้วจากนั้นก็รอครับผม รอไปรอมารอได้แป๊บเดียวไต่เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ใช่ ใช่แน่ๆ ป๊าด
กาว
มาแล้ว
ต้องเล่นมันนะเราจะใช้คันอ่อน
อืม สู้กับมันหน่อย ต้องเอาสวิงช้อนไหมครับ
ได้ นี่ก็ไม่เจอ เดี๋ยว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 
ไม่ได้เลยต้องคอมกัน
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยของแท้
โอเค
โอ้ยทุกคน
โอเค
ของแท้
โอเค
โอ้ นี่ครับ กามของแท้เลยนี่นี่
แท้
อด มันต้องมันหนีบใช่ไหม
หนีบ
ไม่ไม่เอาดีกว่าให้ไต่ดีกว่า
ลองดูได้
ไม่เอาไม่เอา
เนี่ยจับเนี่ยรวบกล้ามเงี้ย
ปึ๊บ
เนี่ยเนี่ย
นี่วิธีวิธีจับนะครับ
เนี่ย จับรวบกล้ามเงี้ยแล้วก็กดเข้าไปเนี้ย
อ๋อ
เนี่ย เนี่ยแล้วเราก็ปลด
ปลดเจ๊กเลย
ไม่ต้องไปใช้ครีมอ่ะ
ขอ ผมผมขอสร้างภาพหน่อย
อืม อืมกำให้ดีนะกำให้แน่นนะวันนั้นมันจับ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 ไอ้ตัวนั่นน่ะตัวกล้ามมันมันจะหนีบเนี่ยแหละ
อืม นี่ครับไอ้กามตัวแรก
นึกว่าจะไม่เจอ
อือหือ อุ๊ยอุ๊ยแม่งหนีบจริงว่ะ
ดุ
ดึงแรงมากแล้วแล้วตัวแรกของผมก็มาแล้วครับทุกคนนี่ไอสัตว์ <laughs> เอ้ย
เหมือนเลย
ไข่เต็มท้องเลย เอาได้ไหม
แล้วแต่เจ้านาย
ทอด ทอดกินให้อร่อยเลยแบบนี้ ดู
ขายโลห้าสิบบาทนะ
เหรอ
อืม ไม่ไม่ใช่ถูกนะ
ไข่เต็มท้องเลยครับทุกคน ไอ้นี่มันกินจังหวะยกขึ้นมา
ใช่โฉบ
อืมยกขึ้นมาปุ๊บเลย
ใช่ถ้ามีพวกเนี้ยอยู่ทางไหนตรงนั้นมันจะมีตอกับกิ่งไม้
ทุกคนดูนะเบียร์ได้ปลาอะไรเนี่ย อุ้ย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  ตัวแม่งสวยมากเลย น่าไปเลี้ยงนะดูดิ
นี่ปลาขาวเมา
อืมขมเมา แล้ว หลุดไปแล้วโอ้โหตัวแรกมาแล้วทุกคน
ใหญ่ด้วยตัวเมีย
กล้ามแม่งหลุด เมื่อกี้นี้มันว่าแล้วมันดึงดึงอะไร ฮ่าเอ้ยกล้ามมันหลุด นี่ โอ
เนี่ยมีก้ล้ามแค่นี้เด้
ย เนี่ยกล้ามมันเมื่อกี้มันเกาะอะไรไว้อันนี้ไงกล้ามมันขาดนี่ไงรอยขาดเนี่ย นั่นแน่จันอีกมันแน่ตัวแรกครับผมมาแล้วฮิว
ตัวเมีย
ไม่แห้วโว้ยวันนี้
ตัวเมียพันใหญ่นะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะหนีบทุกคนมันจะหนีบ อย่าให้มันหนีบมันหนีบโคตรเจ็บเลยนะครับ โอเค
กัดหัวมาแล้ว
กินเหมือนด้วยนะนอนกินนิ่งๆ
อืม กุ้งไม่หมานหมานปลาซะแล้ว
เออ จานมาดูดเลยป่ะเนี่ย
นี่ปลาอะไรเนี่ย
เอามาแอบดูสูตรเขา
ไม่ได้บูข้างคาว
เฮ้ยนี่กินอันนี้กินอันนี้กินนี่กินนี่กินนี่กินโอ้ยโอ้ยโอ้ยว้าวุ่นเลย
หลุดไปแล้ว
หมดแล้วโอ้ยลุงมองเห็นชัดเจน
โอ้โห
เพิ่งจะกินเหยื่อ
เออ
เบ็ดคันกระตุกอ่ะ อ้าวแล้ว
เฮ้ย ไอ้กระตุกตะกั่วเปล่าตะกั่ววิ่งเปล่า
กระตุกแล้วดึงเลยไม่ได้เหรอ อ๋อตะกั่ววิ่ง
ตะกั่ววิ่งขึ้นตามสายอ่ะ
ตะกั่ววิ่งขึ้นตามอ๋อ
เวลากระแทกแล้วมันก็เด้งขึ้นอ่ะ
ตอนนั้นผมมาตก นู่นมาได้แค่ดงแต่นี้ไม่ได้ผมไปทางเลยครัวปลาเถื่อนขึ้นไปเงี้ย
เอา
ติดหินแล้ว
อะไรวะ
ไม่ออกก็ดึงขาได้เลย
อุปสรรคมันก็จะมีประมาณนี้ครับ เบ็ดมันลงไปมันก็จะเป็นแบบหมายมันจะเป็นซอกหินบ้างตอไม้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
หาเที่ยว
มันก็จะชอบติดบ่อยๆเนาะ
ต้องเผื่อติดด้วย
ดีนะครับที่ว่าไต่อ่ะเขาเตรียมตัวเบ็ดไว้ให้เราเยอะพอสมควรนะครับ
อืม
เพราะว่าน้าเบียร์ก็ใช้ของแกไปหลายชุดอยู่นะ ติดไปหลายรอบมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณไต่มากๆที่เอื้อเฟื้อบริการตัวเบ็ดอย่างดีครับ เรือบริการดีมาก มีน้ำให้กินครับ
นะ
ข้าวต้องเตรียมไปเองนะทุกคนนะครับ ค่าเรือพันห้าน้าเบียร์ว่ามันไม่แพงครับสำหรับการได้กุ้งมาประมาณนี้เนาะ ถือว่าคุ้มมากนะครับก็มาบัดเป็ดกันใหม่นะครับ
เราก็
มัดใหม่แล้วก็ลงใหม่นะครับ จากนั้นก็ตกไปเรื่อยๆครับ ตกไปได้ยันเย็นนะครับ ขึ้นได้ยันประมาณหกโมงเย็นนะครับทุกคน พอหกโมงเย็นแล้วเราก็จบเรียบร้อยนะครับ กุ้งที่ได้ก็ถือว่าพอสมควรนะ เอาเอาจริงๆนะเบียร์ได้ประมาณสี่ตัว เพื่อนนะเบียร์อาจารย์ต่อมก็ได้อยู่ประมาณตัวได้นะครับที่เหลือก็เป็นของไต่ทั้งหมดเลยนะ
หก ลงไปเอาเลยเหรอ
ไต่ก็ตกช่วยด้วยนะครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
บอกเลยว่าไต่หมายครับนะเบียร์ไม่ค่อยได้ตกกุ้งไงนานๆจะมาทีนึงก็ถือว่าทริปนี้ก็โอเคนะ สนุกไปอีกแบบหนึ่งครับ เปิดประสบการณ์ใหม่ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอให้มีความสุขกับการตกปลาครับผมทุกท่าน ถ้าใครสนใจไต่โต้งก็สามารถติดต่อได้ตามนี้เลยครับผม